สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดียพาพี่ๆมาพบกับรถครอบครัวสีสวยๆเลยนะคะ เป็นสีขาวค่ะ เป็นสียอดนิยมเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อค่ะ คันนี้นะคะมาแบบขาวใสสวยมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหา Fortuner ที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ มาในราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์ก็ไม่เยอะนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสน ต้นๆเท่านั้นนะคะ สามารถใช้อัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ห้า ปี และ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ หก หรือ เจ็ด ปีได้อีกด้วยนะคะ ใครกำลังมองหาคันนี้นะคะ ต้องรับชมคลิปนี้กันให้จบค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ Toyota Fortuner รุ่นนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ จะมาด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียม สาม เส้นนะคะ มาแบบหล่อๆดูดันดูดันเลยนะคะ ตัวโลโก้ก็จะสวยชัดเจนคมไม่มีคราบสนิมเลยนะคะ เป็นตัวใหญ่ๆอยู่ตรงกลางเลยค่ะ ตัวไฟของคันนี้นะคะ ได้ขาวๆใสๆนะคะ ไร้ริ้วรอยเลยนะคะ เป็นไบบีม แอล อี ดี นะคะ ตัวไฟจะเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆใสๆอยู่ในหลอดนะคะ มากันแบบสวยๆทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ไม่ต้องขัดไม่ต้องทำอะไรกันอีกแล้วนะคะ ไม่มีความเหลืองไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ คันนี้นะคะได้มาด้วยเลขทะเบียนสวยๆเลยค่ะ สี่หกสอง นะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ในกรอบโครเมียมนะคะ มาสวยๆเลยค่ะ เป็นดั้งเดิมของไทโคอิโตะค่ะ นี่นะคะ ไม่มีรอยหินดีดเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้พร้อมวางขายเลยนะคะ คันนี้เรามาดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อกันบ้างค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนะคะ มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ คันนี้ติดอุปกรณ์มาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวค่ะ ตัวแม็กนะคะ ได้เป็นทูโทนนะคะ ร่องดำปัดหน้าเงานะคะ ได้ยางปีใหม่ๆเลยนะคะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เป็นสภาพพร้อมใช้นะคะ ร่องสะพานยางนี่อยู่กันลึกๆเลยนะคะ เรามาดูใต้ซุ้มล้อกันบ้างค่ะ ใต้ซุ้มล้อนะคะ มาแบบสวยๆเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับนะคะ พร้อมใช้งานเลย คันนี้นี่แต่งมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูตัวกระจกข้างกันบ้างค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ไม่มีความเหลืองนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพไฟไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ เป็นของดั้งเดิมนะคะ ของมุรากามิค่ะ และตัวคิ้วกันสาดก็ติดมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างค่ะ ข้างในนะคะ เรามาเริ่มจากฝาข้างกันก่อนนะคะ ฝาข้างนะคะจะเป็นสี two-tone นะคะ คุมโทนสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ดูหรูหรานะคะ แล้วก็จะมีคาดโครเมียมตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวกระจกนี่ก็จะเป็นปรับออโต้ให้ทุกบานเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปใช้กันแบบง่ายๆคล่องๆเลยค่ะ เรามาดูคอนโซลกันบ้างค่ะ คอนโซลคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะคะ ไม่มีคราบกาว ไม่มีรอยขูดรอยขีดเลยนะคะ และพวงมาลัยที่ได้ของคันนี้จะเป็น multifunction แบบสามก้านนะคะ มาพร้อมปุ่มกดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตัวพวงมาลัยเป็น two-tone นะคะ เป็นสภาพหนังสีดำนะคะ แล้วก็จะมีตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะคะ เป็นเรียบหรูแต่ดูดีนะคะ เรามาดูเบาะของคันนี้ค่ะ ตัวเบาะนะคะ มาแบบเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ดูหรูหรานะคะ สภาพเบาะสวยๆเดิมๆเลยนะคะ มากันแบบนุ่มๆแน่นๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ และตัวเก้าอี้นะคะ ก็จะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานกันสะดวกสบายง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องกันดูบ้างนะคะ นี่นะคะ คันนี้จะได้เป็น Start Engine นะคะ เพียงกดปุ่ม Start เบาๆนะคะ ก็สามารถ Start ได้เลยนะคะ ที่พวงมาลัยเนี่ย เราก็จะมีตัว Paddle Shift มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบใช้ Paddle Shift นะคะ คันนี้ก็มีให้นะคะ คันนี้นะคะก็ประหยัดน้ำมันนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ เอ่อ สองจุดสี่ นะคะ และยังขับเคลื่อนสองล้ออีกนะคะ ใครแบบเอาไว้ใช้ในเมืองหรือว่าชานเมืองออกต่างจังหวัดบ้างเป็นบางครั้งคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เรามาดูมาตรวัดกันค่ะ มาตรวัดคันนี้นะคะ ไมล์อยู่เพียงแค่ แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ไม่ถึงแสนสองนะคะ ถือว่าสภาพสวยใหม่นะคะ และไมล์ก็น้อยมากๆด้วยนะคะ ใครได้คันคันนี้ไปนะคะ รับรองคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รถยังมีกลิ่นใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เรามาดูตัวหน้าจอกันบ้างค่ะ ตัวหน้าจอนะคะ พวกลำโพงทุกอย่างใช้การได้ดีตามปกตินะคะ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นพร้อมใช้เลยนะคะ แบบเห็นชัดเจนนะคะ เสียงเครื่องเสียงก็สภาพสวยนะคะ เพราะว่าลำโพงนี่มีมาให้รอบคันนะคะ เสียงมากันแบบใสๆนะคะ เบสมากันกระหึ่มกระหึ่มเลยค่ะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ แอร์ของ Fortuner นี่มากันแบบแอร์เย็นรอบคันอยู่แล้วนะคะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องแอร์ของ Fortuner นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ ตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ two-tone นะคะ จะเป็นหนังตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีเงินนะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมี Eco Mode Power Mode กันลื่นไถลอะไรให้มากันครบอยู่แล้วนะคะ คันนี้ก็องค์ประกอบมากันแบบครบๆเลยค่ะ ใครเอาไปใช้นะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ นี่นะคะ มาแบบเรียงเส้นสวยๆเลยนะคะ ไม่มีบุบ ไม่มีคด ไม่มีงอนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวบันไดด้านข้างนะคะ หรือสครับเพจก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ สภาพบันไดนะคะ สวยสมบูรณ์ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ มากันแบบพร้อมใช้งานนะคะ เรามาดูตรงที่นั่งแถวสองกันบ้างค่ะที่นั่งแถวสองของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ มาแบบหรูหราเลยนะคะ มีพนักวางแขนอะไรให้เสร็จสรรพนะคะ ตัวปุ่มปลั๊กสวิตช์ไฟก็มีกันมาให้ครบนะคะ สภาพเบาะหนังนะคะ ดูดีไม่มียับไม่มีย่นนะคะ เรามาดูตัวฝ้ากันนะคะ ฝ้านี้มาแบบสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะคะ แอร์มีให้ครบนะคะ ทั้งแถวสองแถวสามนะคะ ให้มากันครบเลยค่ะ ฝาด้านข้างสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยขูดหรือรอยขีดแต่ประการใดนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เรามาเช็คเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ มากันแบบเรียงเส้นสวยๆเลยนะคะ เดิมๆเลยค่ะ ไม่มีบุบ ไม่มีคด ไม่มีงอนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ สครับเพจอยู่สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยหลุดรอยลอกรอยล่อนนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะคันนี้ เรามาดูตัวแม็กกันบ้างค่ะ ตัวแม็กนะคะเป็น two-tone นะคะ สภาพสวยนะคะไร้รอยครูดฟุตบาทนะคะ ยางก็ได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวร่องสะพานยางก็ยังอยู่ลึกๆค่ะ มาดูใต้ซุ้มล้อกันนะคะ แชสซีนะคะ มากันแบบสวยสมบูรณ์นะคะ นี่พร้อมใช้งานเลยนะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะ ด้านหลังก็ติดคิ้วซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้รอยต่อเหนือซุ้มล้อมากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูสีดูผิวพรรณกันก่อนค่ะ มาแบบขาวๆใสๆนะคะ ทะเบียนก็สวยนะคะ สี่หกสอง เรามาเริ่มจากด้านล่างกันค่ะ ด้านล่างนะคะ จะมาพร้อมกับยางอะไหล่ที่อยู่ใต้ฐานล้อนะคะ ให้มาครบสมบูรณ์นะคะ กันชนล่างมีฝังไฟทับทิมให้เรียบร้อยค่ะ โลโก้ Fortuner โลโก้ Toyota นะคะ อยู่กันสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยหลุดรอยสนิมแต่ประการใดนะคะ ตัวไฟกันบ้างค่ะ ไฟจะได้เป็น light guiding สวยๆเลยนะคะ มาแบบทันยุคทันสมัยสองเส้นเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ มาแบบสวยๆใสๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลย ตัวกันเอ่อตัวเขาเรียกว่าสปอยเลอร์นะคะ ก็มาพร้อมกับไฟตัดเบรกดวงที่สามนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ มี shark fin ด้านบนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สภาพหลังคานะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีรอยด่างไม่มีคราบเป็นวงนะคะ สภาพพร้อมใช้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะ เราแค่แตะเบาๆนะคะ ก็จะเปิดได้เลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นเปิดแบบอัตโนมัตินะคะ คุณผู้หญิงหรือเด็กก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ เพราะรถเปิดอัตโนมัตินะคะ ไม่มีความหนักแต่ประการใดเลยนะคะ เรามาดูหัวน็อตกันบ้างค่ะ หัวน็อตนี่แบบใสๆเลยนะคะ ไร้รอยไขไร้รอยประแจนะคะ ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะ สภาพมาแบบสวยเดิมๆค่ะ ร่องน้ำฝนอยู่กันครบนะคะ หัวน็อตนี่มากันแบบเกลี้ยงๆเลยค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ เอ่อ ในการขนของสัมภาระนะคะ เราก็สามารถพับเบาะลงมาเป็นที่นั่งแถวสามได้นะคะ และก็มีแอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ถึงจะนั่งแถวสามนะคะ ก็ยังเย็นฉ่ำเย็นสบายนะคะ แต่ถ้าเราอยากใช้ขนของเราก็สามารถปรับเบาะขึ้นดังรูปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอุปกรณ์กันบ้างค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์สวยอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ออกเดินทางต่างจังหวัดนี่หายห่วงแน่นอนนะคะ คันนี้ตัวไฟนะคะ ได้เป็นผาดเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นไฟสแตนเล่นะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับแต่อย่างใดนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ เวลาจะปิดคันนี้นะคะ เราสามารถปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ ปิดจากภายในรถด้านหลังก็ได้นะคะ โดยกดปุ่มตรงนี้นะคะ นี่พร้อมใช้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีผิวพรรณด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ นี่นะคะ มาแบบสวยๆ ใสๆ เกลี้ยงๆ ไม่มีความเหลืองเลยนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้นะคะ คิ้วกันสาดลายติดมาให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนะคะ มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ ตัวแม็กนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทนะคะ เป็นบิดสโตนทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ เรามาดูแชสซีค่ะ แชสซีนะคะ ไม่มีรอยตัด ไม่มีรอยต่อนะคะ มีคราบบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ตัวบันไดด้านข้างนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยกระเทาะนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่นั่งแถวสองกันบ้างนะคะ ที่นั่งแถวสองนะคะ มาแบบสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่มีรอยยุบนะคะ พร้อมใช้งานไม่มีรอยขาดแต่อย่างใดนะคะ ฝ้าก็มากันแบบสะอาดนะคะ ฝาด้านข้างนี่ไม่มีรอยขูดขีดนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ดูเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ เปิดมาปุ๊บเรียงเส้นสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ มากันแบบสวยๆเลยค่ะ นี่นะคะ พร้อมใช้งานสครับเพจเงาๆเลยนะคะ ยังเหมือนรถใหม่เลยค่ะ คันนี้ได้ไปรับรองคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ดูฝั่งข้างคนขับบ้างค่ะ ฝั่งข้างคนขับนะคะ เริ่มจากสภาพเบาะนะคะ มาเป็นเบาะหนังนะคะ สะอาดสะอาดเลยนะคะ เกลี้ยงๆไม่มีการยุบตัวนะคะ พร้อมใช้งานไม่มีรอยขาดแต่อย่างใดนะคะ ตัวคอนโซลสวยๆนะคะ ลิ้นชักทุกบานเปิดได้ตามปกตินะคะ เล่มทะเบียนอยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ มีที่วางแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้เลยคันนี้นะคะ ลำโพงก็ติดมาให้รอบคันเลยนะคะ สวยมากๆอีกคันหนึ่งนะคะ ฝั่งข้างคนขับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้เหมือนกันนะคะ สครับเพจอยู่กันครบสมบูรณ์ คิ้วกันศาสตร์ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาด้านข้างสวยสมบูรณ์เลยนะคะ จุดเด่นของคันนี้อีกคันหนึ่งก็อยู่ที่ แอร์แบ็ก เนี่ยค่ะ แอร์แบ็ก นี่จะให้มากันแบบรอบคันเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ จะเดินทางออกต่างจังหวัดอะไรก็สามารถทำได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ มาเช็คเม็ดอาร์คคันนี้กันค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ มากันแบบเรียงเส้นสวยๆเลยนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะ ใสๆเลยค่ะ ไร้รอยไขไร้รอยประแจนะคะ ไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านล่างนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยขาดรอยลอกรอยล่อนแต่ประการใดเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ คันนี้ตัวมือจับสแตนเลสนะคะ อยู่กันครบนะคะ มากันสวยๆนะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็ครบอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยหลุดรอยลอกรอยล่อนนะคะ ตัวกระจกด้านข้างนี่ก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยหลุดเลยค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อของคันนี้นะคะ มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่ากันนะคะ แม็กสวยสมบูรณ์ทั้งสี่ข้างเลยนะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทแต่ประการใดค่ะ ดูเบ้าโช้คกันบ้างค่ะ ซุ้มล้อนะคะ โช้คคอยสปริงอยู่กันครบนะคะ เดี๋ยวลองขับดูแล้วนะคะ ยังนุ่มๆอยู่เลยนะคะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เหมือนรถใหม่เลยนะคะ คันนี้ไมล์ก็ไม่เยอะนะคะ อยู่ที่หนึ่งแสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ใครได้คันนี้ไปครอบครองก็เอาไปใช้กันได้อีกนานๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้กันบ้างค่ะ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะคะ เดินได้เรียบเดินได้ smooth เลยนะคะ คันนี้นะคะ เรามาเริ่มจากหัวน็อตแก้มกันบ้างค่ะ หัวน็อตแก้มนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีการชนโครงสร้างอย่างแน่นอนนะคะ มากันสวยๆเลยค่ะ หัวน็อตไฟสภาพดีเดิมนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ นี่นะคะ ตัวคานหน้าหม้อน้ำนะคะ ตรงๆเลยนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ การเดินของเครื่องยนต์นะคะ เดินได้เรียบเดินได้ smooth นะคะ ไม่มีของเหลวของไหลรั่วซึมแต่ประการใดนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้งานนะคะ มากันแบบเกลี้ยงๆเดิมๆนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ตัวไฟก็เป็นฝาเดิมๆนะคะ หัวน็อตนี่มากันแบบเดิมๆเลยนะคะ นี่ ตัวหัวน็อตด้านบนนะคะ น่าจะมีการขยับบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่มีการชนโครงสร้างหนักอย่างแน่นอนนะคะ สติ๊กเกอร์อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ ไม่มีการพ่นสีทับแต่ประการใดนะคะ รูกลมๆคมอยู่นะคะ นี่นะคะ ตัวหัวน็อตก็ ตัวหัวน็อตฝากระโปรงจะมีการขยับบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ และไม่มีการชนโครงสร้างหนักนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่วี นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ ใช้งานประหยัดน้ำมันมากกว่าถ้าเทียบกับตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ และการดูแลรักษาอย่างง่ายขึ้นด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ในราคาพิเศษ หนึ่งล้านสองหมื่น บาทนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ อยู่ไม่เกินแสนสองนะคะ คันนี้สามารถใช้อัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า สำหรับ สี่ ปีนะคะ และ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ หก หรือ เจ็ด ปีนะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเดียเข้ามานะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์หรือแอดไลน์ ไอ ดี ก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง นะคะ ก่อนจะจากกันไปรบกวนพี่ๆฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ